อาจารย์อ.อ๊อดลงภาพรอยพญานาคเฟี้ยวฟ้าวชัดๆใกล้ๆพร้อมข้อความสั้นๆคำเดียวจบ จากกรณีรอยพญานาคของเฟี้ยวฟ้าวนักแสดงสาวนะครับที่โพสต์คลิปเล่าเรื่องราวมหัศจรรย์พบรอยเลื้อยบนสถานปฏิบัติธรรมที่กำลังก่อสร้างโดยเฟี้ยวฟ้าวเชื่อว่านี่คือรอยพญานาค สืบเนื่องจากกรณีดังกล่าวครับ เฟซบุ๊กของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีระชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับได้โพสต์ภาพรอยพญานาคของเฟี้ยวฟ้าวในระยะใกล้ชิดพร้อมทั้งระบุด้วยว่ารอยพญานาคเฟี้ยวฟ้าวชัดมากโดยในภาพเห็นลักษณะปูนหนานูนขึ้นมาทั้งนี้ด้านของชาวเน็ตครับได้แห่แชร์ภาพพร้อมทั้งวิจารณ์ภาพรอยเลื้อยนี้คล้ายการใช้เกียงหรืออุปกรณ์ก่อสร้างทำขึ้นมาและยังคงเป็นปริศนาว่ารอยนี้ใช่รอยพญานาคหรือไม่หรือรอยของการก่อสร้างและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ